การสะสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงปู่ย่าได้ บุญดัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเราถึงคราวละโลก เราก็จะต้อง มีบุญถึงคราวละโลกก็จะได้นึกถึงบุญ ภาพบุญเหตุการณ์บุญหรือการเข้าถึงดวงธรรมะ ดวงบุญภายใน เพราะนั้นบุญนี่สำคัญมากความสำเร็จทั้งมวลล้วนมาจากบุญ ความสุขทั้งมวลล้วนมาจากบุญ ทั้งหมดเป็นบุญ กับบาป คุณยายอาจารย์ไม่รู้หนังสือเลย สร้างวัดพระธรรมกายได้สำเร็จ เพราะบุญ คนที่เป็นด็อกเตอร์ในทั้งหลาย ก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างวัดพระธรรมกายได้ แต่คุณยายเนี่ยไม่รู้หนังสือ สร้างได้บุญ เพราะฉะนั้นบุญนี่สำคัญและบุญก็จะติดตามตัวเราไป ทุกภพทุกชาติ ติดตามไปเลย แม้ไม่อยากให้ไปก็ไป ซื่อตรงซื่อสัตย์ไม่คดไม่ หักหลังใดๆทั้งสิ้น บุญดัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อน พ่อ บวชเป็นพระ ก่อนบวชเป็นพระก็เคย พ่อเป็นผู้พอง ที่มือทั้งสองข้างแดง เป็นน้ำเหลืองน้ำหนองพระวิบากกรรม แกล้งสุนัข โดย โยนสุนัขนั้นเข้าไปในกองไฟ ทำให้ขาทั้ง สี่ข้างของมัน ไหม้ผุบวมพอง เจ็บปวดทุกข์ทรมาน วิบากกรรมนี้มาส่งผล แต่ตอนนี้บวชเป็นพระได้บุญบวชพระหนึ่งพรรษา และบุญสร้างองค์พระ ละโลกแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวา มีวิมาน ในอากาศเทวา ได้รับบุญที่อุทิศให้ไปแล้ว ฝากข้อความว่าเสียดาย เสียดายที่ทำบุญน้อยไปหน่อย ท่านใดที่ได้ยินตอนนี้ก็ เราจะมีโอกาสทำบุญนะ แต่คนหมดโอกาสคือคนตายแล้วอยู่ในสวรรค์ ยังไงก็หมดโอกาส หมดโอกาสอย่างแน่นอน ไม่มีโอกาสจริงๆนะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสแล้วรีบทำบุญไปลดรอนบาป รีบทำบุญให้มากที่สุดเพื่อเป็นสมบัติติดตัวไปโลกหน้าเพราะในโลกหน้ามันทำบุญไม่ได้นะ แต่ต้องเตรียมมันแต่โลกนี้ต้องกอบโกยในแต่โลกนี้เตรียมเสบียง เราก็ปลายปลากันมาตลอดระยะเวลายาวนาน ยี่สิบเอ็ด ปีได้มีอากงเป็นประธาน ในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ปล่อยทุกเช้าก็ <coughs> ถ่ายทอดเสียงตามสาย ให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าของทุกท่านได้รับฟัง <coughs> แล้วก็ปัจจุบันก็เผยแผ่ไปทางซูมแล้วก็ Facebook ถ้าไม่มีคนได้รับชมกันทั่วทั้งโลก พ่อโกนั่นเอง ก็ขออนุโมทนาบุญกับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้าทุกท่านเจ้าภาพปล่อยปลาในวันนี้ สมาชิกทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่กัลยาณมิตรที่กำลังอยู่ในซูม ทุกท่าน ก็ขออนุโมทนาสาธุการขอให้อายุยืนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเลยล้นพ้นภัยพ้นโควิดตลอดไป ไม่เจ็บป่วยไข้หน้าอ่อนกว่าวัยบารมีแก่ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกประการเทอญ เรามาปล่อยปลาเราจะได้บุญอะไรบ้าง หนึ่ง ให้ชีวิตย่อมได้ชีวิตสองให้อายุย่อมได้อายุ สามให้เขาพ้นทุกข์มีความสุขย่อมได้รับความสุข สี่ ให้ได้มีอิสรภาพก็จะมีอิสรภาพห้า ให้พ้นเวร ให้พ้นห้าให้พ้นเวรหกให้พ้นให้หมดภัย ห้าให้พ้นภัยหกให้ไร้เวร เพราะไม่ได้ก่อเวรอะไรเจ็ดได้ฟังธรรมแปด รับไตรสรณคม ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ และสมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ เก้าเมตตามีเมตตาต่อสัตว์สิบกรุณามีกรุณาต่อสัตว์ช่วยสัตว์พ้นจากความตายสิบเอ็ด ก็ถวายบุญ พระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้สร้างเรามาสร้างวัด ให้เป็นวัดที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุด เผยแผ่ ธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมวิชาธรรมกาย ได้มากและกว้างไกลที่สุด <coughs> มีศูนย์สาขาทั่วโลก บทพระ ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว <coughs> บทพระหนึ่งหมื่นรูปสองหมื่นรูปห้าหมื่นรูป แต่รูปในอนาคตเป็นล้าน บทเณรบทอุบาสิกาแก้ว ทำคนให้เป็นคนดีทำขยายเป็นปุ๋ยเปลี่ยนจาก คนไม่รู้ให้เป็นผู้รู้เปลี่ยนจากคน มืดให้เป็นคนสว่างเปลี่ยนจากคนชั่วให้เป็นคนดีเปลี่ยนจากขี้เมา ขี้ยาให้เป็นพระที่ดีที่โลกต้องการ ทำวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง ตักบาตรหมื่นรูปสองหมื่นรูปทั่วไทย ทุกจังหวัดข้าวสารอาหารแห้งไปสู่ สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้สนับสนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนา สอนธรรมะสอนนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมทั่วโลก ทุกวันโดยเฉพาะวันอาทิตย์ต้นเดือนวันมาฆบูชาวันวิสาขะ วันทอดกฐินวันทอดผ้าป่า เช้าวันอาทิตย์ทุกเช้าบ่ายทุกบ่าย สอนให้เข้าถึงธรรม เพราะนั้นหลวงพ่อมีคุณมาก สร้างศูนย์สาขาทั่วประเทศศูนย์สาขาทั่วโลก มีพระอาจารย์ที่ฝึกฝนดีแล้ว ธรรมยาตราบูชาธรรมหลวงปู่หล่อหลวงปู่แปดองค์ เป็นทองคำเอาแค่ ลัทธิความเชื่ออื่นเขายังไม่ได้สามารถจะหล่อครูบาอาจารย์หรือผู้ที่เขาบูชาได้เลย แต่ <coughs> หลวงพ่อ บูชาคุณหลวงปู่ ถึงแปดองค์ เพราะนั้นหลวงพ่อมีคุณมากเส้นทางมหาปุจนียาจารย์ เดินธุดงค์ ได้ธรรมยาตราโปรยดอกดาวโรยเป็นต้น เราก็จะ <coughs> กตัญญู รู้จักคุณกตเวทีตอบแทนคุณ ปฏิบัติตามคำสั่งประพฤติตามคำสอน แล้วก็ถวายบุญหลวงพ่อทุกวัน นึกถึงคุณทุกวันไม่มีหลวงพ่อไม่มีเราไม่มีหลวงพ่อเราเข้านรกแน่นอน ไม่มีหลวงพ่อเราปลอดภัย ใครในโลกนี้จะให้เราปลอดภัย เป็นคำถาม ต่อวันธรรมเราคงต้องพูดกันต่อไปเวลาน้อย วันนี้เราก็ตอบแทนคุณหลวงพ่อโดยการปล่อยโคปล่อยปลา ปล่อยโคท้องหนึ่งตัวปล่อยปลาไข่หกร้อยห้าสิบกิโลกรัมอนุโมทนาสาธุกา อา ธุ อาธุขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะ จงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจะมีสมบัติจักราพัฒจินไตยทันใช้ในปัจจุบันเข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพบาลานามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสนอนก็ไว อายุขัยยืนยาวนานอวัยวะ ครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจ สุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญ เบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หัก ตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือน อายุยืนยาวนานมากๆร้อยยี่สิบปีแข็งแรงดูดีมันยี่สิบปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไป เรื่อยเรื่อยเรื่อยไวรวยแซงอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สาธุ
เราก็ไปปล่อยปลากันนะ อาราธนาหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่าง ปล่อยปลาหกร้อยห้าสิบกิโลกรัมวันนี้ ตั้งใจให้ดีนะ ศูนย์ เจ็ดสอง ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม สา ธุ สา ธุ สาธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเข้าถึงพระธรรมกายเดี๋ยวนี้ พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นสาเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้สำเร็จจนทุกประการเทอญ